สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำการใช้งาน Smartbiz Payroll นะคะ ขั้นตอน เรากำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะใส่ข้อมูลพนักงาน เป็นการบันทึกรายละเอียดของพนักงาน โดยใส่เฉพาะข้อมูลที่ต้องใช้ในการออกรายงาน อย่างเช่น ภงด.1อาจจะเป็นประวัติการศึกษาประวัติการทำงาน ที่ผ่านมาในอดีต ก็เราก็จะเข้าไปที่ฐานข้อมูลนะคะ แล้วเลือกไปที่เพิ่มหรือแก้ไขประวัติพนักงาน ยังไม่มีข้อมูลเกิดขึ้นเราก็จะเพิ่มเข้าไป F3 พนักงานคนที่101คำนำหน้าก็คือนางสาว ใช้ชื่อเต็มนะคะ นางสาว ชื่อสกุลพนักงานก็คือ สุขใจเก่งมาก แล้วก็ไปที่เพศค่ะ เป็นเพศหญิงก็คือ female นะคะ ใส่ F ที่อยู่ แท็บที่2นะคะ ที่อยู่ ลงไปที่ เขตลาดพร้าวค่ะ จังหวัดเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ กรุงเทพ กทม รหัสไปรษณีย์ก็คือ 10250 โทรศัพท์โอเค ไปแท็บต่อไปเลยนะคะ ก็คือ หน่วยงานสังกัด หรือเงินเดือน ประเภทพนักงาน ก็จะมีให้เลือกคือ M รายเดือน D รายวัน S รายชั่วโมง O คืออื่นๆ ของเราก็เป็น M ถูกต้องแล้วนะคะ รายเดือน สังกัดฝ่าย ขาย อยู่แผนกขาย เริ่มทำงานเมื่อวันที่ 01 มกราคม 2557 เงินค่าแรงนะคะ ค่าแรง 50,000 บาท ธนาคาร เขาก็จะเป็นธนาคาร ธนาชาติ สาขา รามคำแหง เลขที่บัญชีเงินฝากก็คือ 250 2000001 ไปที่แท็บต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะคะ กรอกเลขที่บัตรประชาชน ก็คือ 1234567890123 ก็เป็นอันเสร็จสิ้นรายละเอียดของ คนแรกค่ะ ก็ F10 นะคะ คนต่อไปคนที่2 02 คำนำหน้าก็เป็น นาย ชื่อก็คือ ดีจริงแน่นอน เพศชายถูกแล้วนะคะ M male แท็บต่อไปค่ะที่อยู่ เขต สะพานสูง จังหวัดก็คือกทม รหัสไปรษณีย์นะคะ 10240 ไปที่แท็บต่อไปค่ะ เป็นฝ่ายขาย พนักงานขายอยู่แผนกขาย เริ่มทำงานเมื่อวันที่ 01 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ค่าแรงนะคะ ก็คือ 15,000 บาท ธนาคาร ธนชาต สาขา รามคำแหง เลขที่บัญชีเงินฝาก 250-2-00002-2 แท็บต่อไปค่ะ กรอกบัตรประชาชนเลขที่ 2345678901234 ทีนี้ในดีจริงแน่นอนเคยทำงานที่อื่นมาก่อน เราก็จะต้องกรอกประสบการณ์การทำงานด้วย ก็ไปที่แท็บประสบการณ์การทำงาน เราก็คลิก F8 นะคะ เพื่อเพิ่มรายละเอียดในประสบการณ์ เลือกกรอกประสบการณ์การทำงาน เคยทำงานอยู่ที่บริษัท Smartbiz จำกัด ตำแหน่งก็คือ เป็นพนักงานขาย หน้าที่โดยสรุปก็คืองานขาย วันที่เริ่มงาน 01 01 2557 ถึง สิ้นปีของปี 57 เอ๊ะ ขอโทษค่ะ สิ้นปีของปี 58 ขอโทษค่ะ ถูกละ 57 เงินเดือนที่ได้รับตอนนั้นได้รับ 13,000 บาท ก็บันทึกค่ะ เป็นอันกรอกรายละเอียดเสร็จสิ้นแล้วก็คลิกบันทึก F10 มาต่อกันที่พนักงานคนที่ 3 เป็นนางสาว ชื่อ งามจริงดีพร้อม เพศ หญิง ฟีเมล แท็บต่อไปที่อยู่ ที่อยู่อยู่เขตราชเทวี จังหวัดคือกรุงเทพนะคะ รหัสไปรษณีย์ 10400 แท็บต่อไปค่ะ อยู่ฝ่าย อยู่แผนกบัญชี ก็ต้องอยู่ฝ่ายบัญชี เลือกแผนกนะคะ อยู่แผนกบัญชี เริ่มทำงานเมื่อวันที่ 01 เดือน 2 2558 ได้ค่าแรง 15,000 บาท ธนาคาร ธนชาต สาขาธนาคารรามคำแหง เลขบัญชีเงินฝาก 250-2-00000 0 4 ตัวค่ะ 3-3 แท็บต่อไปค่ะ กรอกบัตรประชาชน เลขที่บัตรประชาชน ก็คือ 3456789012345 เพิ่งเริ่มเคยทำงานครั้งแรกที่นี่ ก็ไม่ต้องกรอกประสบการณ์ ตรวจสอบรายละเอียดครบถ้วนแล้วก็คลิกบันทึกกด F10 เราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลพนักงานอยู่ 3 คน นางสาวสุขใจ นายดีจริง และนางสาวงามจริง เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ออกได้